สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาเทคโนโลยีนะคะ โดยวันนี้คุณครูจะมาอธิบายวิธีการทำใบกิจกรรมที่ชื่อกิจกรรมว่าหนูหนูจ๋าช่วยจัดทีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้นักเรียนได้เรียนรู้และก็ทำกิจกรรมไปพร้อม ๆ กับคุณครูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนี้เลยนะคะ โดยกิจกรรมหนูหนูจ๋าช่วยจัดทีนะคะคำชี้แจงก็คือมาดูคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนจัดหมวดหมู่ไฟล์ต่อไปนี้ พร้อมทั้งกำหนดชื่อโฟลเดอร์นะคะ ไม่จำเป็นต้องจัดให้ครบทุกโฟลเดอร์ หมายความว่ามันมีอยู่ 4 โฟลเดอร์มี 1 2 3 4 นักเรียนไม่จำเป็นต้องจัดให้ครบทั้ง 4 แต่นักเรียนจะต้องเลือกนะคะ เลือก ตัวไฟล์ต่อไปนี้เข้าไปลงในโฟลเดอร์อ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยว่ามีไฟล์ที่ชื่อว่าอะไรบ้าง อันที่ 1 แถวที่ 1 นะคะ กล้วยไม้ .docx ตัวนี้คือเป็นไฟล์ตัวอะไรคะ เป็นไฟล์ Word นะคะ ก็คือเป็นข้อความนั่นเอง ต่อมากุหลาบ .png ไฟล์นี้นะคะจะเป็นไฟล์รูปภาพนั่นเองนะคะ ต่อมาระยะห่างจากดวงอาทิตย์ .xls นะคะ ตัวนี้เป็นไฟล์ที่เป็นตารางหรือเป็นตัว Excel นั่นเอง ต่อมาทางช้างเผือก .ocx เป็นไฟล์ Word นะคะ เป็นข้อความต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องทางช้างเผือก ต่อมาสับปะรด .jip สับปะรด .jpg นะคะ เป็นรูปสับปะรดนั่นเอง ต่อมาฝรั่ง ไฟล์ชื่อฝรั่ง .pdf ก็คือเป็นอาจจะเป็นชื่อของฝรั่ง แต่เป็นในรูปแบบ ข้อความหรือตัวหนังสือหรือเป็นไฟล์ข้อความเรื่องฝรั่งนั่นเอง ต่อมาอุกกาบาตนะคะ .png เป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไรคะ รูปอุกกาบาต ต่อมารูปดวงจันทร์ .pdf เป็นข้อความหรือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของดวงจันทร์นั่นเอง ต่อไปกล้วยไม้ .pdf เป็นเรื่องราวหรือข้อมูลที่เกี่ยวกับกล้วยไม้ ต่อไปดาวกระจาย .jpg เป็นรูปของรูปอะไรคะ รูปดอกดาวกระจายนั่นเอง รูปต่อมา มะเฟือง .docx เป็นข้อความหรือข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรลูกมะเฟืองนั่นเอง ต่อมาปริมาณวิตามิน .xls นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เป็นในรูปแบบของตารางหรือข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องปริมาณวิตามินนะคะ อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง มีกล้วย กุหลาบ ระยะทางจากดวงอาทิตย์ ทางช้างเผือก สับปะรดฝรั่ง อุกกาบาต ดวงจันทร์กล้วยไม้ดาวกระจายมะเฟืองปริมาณวิตามิน ทีนี้นักเรียนก็จะมาจัดโฟลเดอร์นะคะ อาจจะตั้งชื่อแล้วแต่นักเรียนเลย นักเรียนลองสังเกตดูอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่อง อะไรคะ พืชก็ได้ เกี่ยวกับจักรวาล สุริยะจักรวาล เกี่ยวกับอะไรอย่างนี้อ่ะ ทีนี้เมื่อนักเรียนดูเสร็จเรียบร้อยให้นักเรียนตั้งชื่อ อาจจะตั้งชื่อว่าอะไรอันแรก อ่ะอันนี้นักเรียนไม่จำเป็นต้องทำเหมือนครูนะ อันนี้ลองคิดมาไม่เฉลยด้วย ให้เรียนลองคิดด้วยตนเองนะคะ เพราะเราเคยเรียนเรื่องนี้มาแล้ว เป็นการทบทวนเพิ่มเติมนะ ทีนี้เสร็จก็เขียนเลย โดยการแยกโฟลเดอร์ คุณครูจะจัดให้ดูแค่หนึ่งอัน อันนี้ ไม่อ้างอิงนะ นักเรียนสามารถทำอย่างอื่นได้ครูจะตั้งชื่อว่าอะไร โฟลเดอร์ผลไม้ อ่ะผลไม้ เอ๊ะมีอะไรบ้าง ชื่อโฟลเดอร์ว่าผลไม้นะคะ เราจะมาดูชื่อไฟล์ว่าเราจะต้องเอาไฟล์อะไรบ้าง อะไรบ้างที่เป็นผลไม้ครูเริ่มต้นเลยที่สับปะรดนักเรียนเขียนเลยนะคะสับ อันนี้แล้วแต่นักเรียนนะ แต่คุณครูเริ่มต้นที่สับปะรด JPG ต่อมาคุณครูบอกว่าผลไม้อีก คุณครูก็จะเลือกฝรั่ง .pdf ทีนี้อะไรอีกหน้าที่คุณครูบอกว่ามันเป็นผลไม้ หมดและอ๋อมีอีกหนึ่งอย่างอะไรลูกมะเฟือง มะเฟือง dot อะไรคะ DOCX หมดแล้วยังเอ่ยที่เป็นผลไม้สำหรับคุณครู อันนี้หมดแล้วแต่ทีนี้คุณครูรู้สึกว่าผลไม้มันเกี่ยวกับเรื่องอีกหนึ่งอันคือ ปริมาณ วิตามิน .xlsx อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนที่เหลือให้นักเรียนทำด้วยตนเองนะคะ ไฟล์ที่เหลือ หรือนักเรียนจะจัดไม่เหมือนของคุณครูก็ได้นะคะทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งเข้ามาในอัลบั้มเขียนชื่อตัวเองให้ชัดเจนนะคะ และเรามาเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย